อัยการคือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีหน้าที่ในการรักษาความยุติธรรมและดูแลผลประโยชน์ให้กับประชาชนและภาครัฐมีคำจำกัดความสั้นๆว่าอัยการคือทนายของแผ่นดิน กรมอัยการก่อตั้งขึ้นในปีรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบสองเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมก่อนจะย้ายไปสังกัดกระทรวงมหาดไทยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้มีประกาศของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติให้แยกกรมอัยการออกจากกระทรวงมหาดไทยและเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นหน่วยงานราชการอิสระเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นปราศจากอิทธิพลทางการเมืองที่จะเข้ามาก้าวก่ายอีกทั้งยังก่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยห้าสิบห้า บัญญัติให้องค์กรอัยการเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญมีอิสระในการอำนวยความยุติธรรมและการบริหารงานตามที่กฎหมายกำหนด สำนักงานอัยการสูงสุดและพนักงานอัยการมีอำนาจหน้าที่และภารกิจหลักสำคัญ สี่ ประการ หนึ่ง อำนวยความยุติธรรมทางอาญาโดยพนักงานอัยการจะใช้ดุลพินิจและสั่งคดีโดยเที่ยงธรรมเพื่อดำเนินคดีอาญาต่อศาลทั้งในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตลอดจนศาลฎีกาเพื่ออำนวยให้รูปคดีมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างที่สุด สอง รักษาผลประโยชน์ของรัฐสัญญาทุกฉบับของรัฐจะต้องผ่านการตรวจร่างสัญญาโดยพนักงานอัยการดำเนินคดีแพ่งคดีปกครองแทนหน่วยงานของรัฐและแก้ต่างให้กับคณะรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ถูกฟ้องเพราะการปฏิบัติการตามหน้าที่ สาม คุ้มครองสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนทั่วไปทั้งในคดีอาญาและคดีแพ่งโดยให้คำปรึกษาและความรู้ทางกฎหมายรวมทั้งการทำสัญญาประนีประนอมยอมความแก่คู่กรณี สี่ หน้าที่อื่นๆตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นอกจากนี้อัยการยังมีภาระหน้าที่อื่นๆตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนดไว้ เช่นเป็นกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภาษีกรรมการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดเป็นต้น อัยการจะยืนหยัดทำหน้าที่เป็นทนายของแผ่นดินด้วยเจตจำนงอันแน่วแน่ที่จะคอยรักษาและผดุงความยุติธรรม ความเสมอภาคให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทยเพื่อความสงบร่มเย็นของชาติและบ้านเมืองสืบไป